มุมที่มีขนาดเท่ากัน สวัสดีครับน้องๆ ยังจำพี่มุมกันได้ไหมเอ่ย วันนี้พี่จะพาน้องๆ มารู้จักกับมุมที่มีขนาดเท่ากันครับ เอ แต่ก่อนอื่นเลย น้องๆ ยังจำมุมชนิดต่างๆ กันได้อยู่ไหมครับ ชนิดของมุมมีอยู่ด้วยกันห้าชนิด น้องๆ ดูมุมนี้นะครับ รู้ไหมเอ่ยว่าคือมุมอะไร เรามาวัดมุมด้วยไม้โปรแทรกเตอร์กันครับ วางจุดกึ่งกลางของไม้โปรแทรกเตอร์ทับตรงจุดยอดมุมที่จะวัด ให้เส้นศูนย์องศาของไม้โปรแทรกเตอร์ทาบไปบนแขนข้างหนึ่ง แล้วอ่านขนาดของมุมจากศูนย์ไปจนถึงแขนของมุมอีกข้างหนึ่ง ก็จะได้ขนาดของมุมที่ต้องการวัด มุม เอช เจ เค ที่เห็นอยู่นี้มีขนาด สี่สิบห้า องศาจึงเป็นมุมแหลม เพราะมุมแหลมคือมุมที่มีขนาดน้อยกว่า เก้าสิบ องศา มุมชนิดต่อมาคือมุมฉากเป็นมุมที่มีขนาด เก้าสิบ องศา มุม ดี เอฟ จี มีขนาด เก้าสิบ องศาเป็นมุมฉากครับ มุมชนิดต่อมาคือมุมป้านเป็นมุมที่มีขนาดมากกว่า เก้าสิบ องศาแต่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มุม แอล พี อาร์ มีขนาด หนึ่งร้อยสิบ องศาเป็นมุมป้าน มุมชนิดที่สี่คือ มุมตรง เป็นมุมที่มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มุม คิว อี ที มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เป็นมุมตรง มุมชนิดสุดท้ายคือมุมกลับ เป็นมุมที่มีขนาดมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่น้อยกว่า สามร้อยหกสิบ องศา มุม ที วาย ยู มีขนาด สองร้อยหกสิบ องศา เป็นมุมกลับ แค่ทบทวนความรู้ยังไม่พอนะครับน้องๆ เรามาทดสอบความเข้าใจกันสักหน่อยดีกว่า น้องๆ ช่วยพาเจ้าเจลลี่จอมหิวไปกินคำตอบที่ถูกต้องทีสิครับ ถ้าน้องๆ พร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมได้เลยครับ
มุมเหล่านี้เป็นการหมุนมุมแบบตามเข็มนาฬิกา แต่ชนิดของมุมก็ยังเป็นมุมแหลม มุมฉาก มุมป้าน มุมตรง และมุมกลับ ซึ่งดูได้ตามขนาดของมุมนะครับ
คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมารู้จักกับมุมที่มีขนาดเท่ากันบ้างแล้วครับน้องๆ มุมสองมุมจะมีขนาดเท่ากัน เมื่อแขนทั้งสองข้างของมุมหนึ่งทาบไปตามแขนทั้งสองข้างของอีกมุมหนึ่งได้พอดี โดยแขนของมุมอาจมีความยาวต่างกันได้ หรือเมื่อวัดขนาดของมุมสองมุมแล้วได้จำนวนองศาเท่ากัน แสดงว่ามุมสองมุมนั้นมีขนาดเท่ากัน โดยแขนของมุมอาจมีความยาวต่างกันได้ น้องๆดูมุมสองมุมนี้แล้วคิดว่าเท่ากันไหมเอ่ย วิธีการที่เราจะรู้ได้ว่ามุมใดเท่ากันบ้างมีอยู่สองวิธีครับ วิธีที่หนึ่งคือการนำแขนของมุม เอ บี ซี ไปทาบกับมุม ดี อี เอฟ เมื่อทาบกันแล้วแขนของมุมสนิทกันพอดีจึงสรุปได้ว่ามุม เอ บี ซี กับมุม ดี อี เอฟ มีขนาดเท่ากันและเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ได้แบบนี้ครับ และวิธีที่สองคือการวัดขนาดของมุมโดยใช้ไม้โปรแทรกเตอร์นำไม้โปรแทรกเตอร์ไปวางทับตรงจุดยอดมุม B ให้เส้นศูนย์องศาของไม้โปรแทรกเตอร์ทาบไปบนแขนข้างหนึ่งแล้วอ่านขนาดของมุมจากศูนย์ไปจนถึงแขนของมุมอีกข้างหนึ่งจะได้ว่ามุม เอ บี ซี มีขนาด ห้าสิบ องศา จากนั้นวัดมุม ดี อี เอฟ ด้วยวิธีเดียวกันจะได้ขนาด ห้าสิบ องศาเท่ากันดังนั้นมุม เอ บี ซี และมุม ดี อี เอฟ มีขนาดเท่ากัน คราวนี้น้องๆมาดูมุมสองมุมนี้บ้างดีกว่ามุม เอฟ อาร์ ที กับมุม บี ซี เอ เท่ากันหรือไม่ เราจะใช้วิธีที่หนึ่งในการตรวจสอบโดยการนำแขนของมุม เอฟ อาร์ ที มาทาบกับมุม บี ซี เอ ให้จุดยอดมุมตรงกันเมื่อทาบกันแล้วแขนของมุมสนิทกันพอดีจึงสรุปได้ว่ามุม เอฟ อาร์ ที กับมุม บี ซี เอ มีขนาดเท่ากัน มาดูมุมสองมุมนี้กันบ้าง มุม ดับเบิลยู ดี เอ็กซ์ กับมุม วี บี เอ็น เท่ากันหรือไม่ เราจะใช้วิธีการวัดขนาดของมุมด้วยการนำไม้โปรแทรกเตอร์ไปวางทับตรงจุดยอดมุม D ให้เส้นศูนย์องศาของไม้โปรแทรกเตอร์ทาบไปบนแขนข้างหนึ่ง แล้วอ่านขนาดของมุมจากศูนย์ไปจนถึงแขนของมุมอีกข้างหนึ่ง จะได้ว่ามุม ดับเบิลยู ดี เอ็กซ์ มีขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา จากนั้นวัดมุม ดี อี เอฟ ด้วยวิธีเดียวกัน จะได้ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ องศา ดังนั้นมุม ดับเบิลยู ดี เอ็กซ์ และมุม วี บี เอ็น มีขนาดไม่เท่ากัน เก่งมากครับน้องๆ ตอนนี้พี่จะสรุปให้ฟังนะครับ วิธีการตรวจสอบมุมที่มีขนาดเท่ากันมีอยู่สองลักษณะ หนึ่ง มุมสองมุมจะมีขนาดเท่ากัน เมื่อแขนทั้งสองข้างของมุมหนึ่งทาบไปตามแขนทั้งสองข้างของอีกมุมหนึ่งได้พอดี โดยแขนของมุมอาจมีความยาวต่างกันได้ และ สอง เมื่อวัดขนาดของมุมสองมุมแล้วได้จำนวนองศาเท่ากัน แสดงว่ามุมสองมุมนั้นมีขนาดเท่ากัน โดยแขนของมุมอาจมีความยาวต่างกันได้ ว้า เวลาหมดลงเร็วจริงๆเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ครั้งหน้าพี่ยังมีเรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับมุมมาให้น้องๆได้เรียนกันอีก วันนี้พี่ขอลาไปก่อน แล้วค่อยมาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะ บ๊ายบาย